สวัสดีครับ อยู่ผมปืนสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งราคาประหยัดสภาพสวย คันนี้นะครับ Toyota Innova สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมมาในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้ามาจากคลิปนี้นะครับ จองจะจบเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แถมได้ในส่วนของส่วนลดไปเลย หกหมื่น บาท จะเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่สภาพสวย แล้วก็ราคาคุ้มค่ามาก คันนี้เป็นไงบ้าง ลองมาดูกันเลยนะครับผมก็นี่เลย หน้าต่างเจ้า Innova นะครับในโฉมปี สองพันสิบเอ็ด ก็นี่นะครับจะได้ในส่วนของตรงนี้ครับกระจังหน้าจะมีความคล้ายคลึงกับเจ้าพวก Toyota Vigo Toyota Fortuner นะครับผมนี่จะเป็น grille เป็นชั้นๆอย่างนี้ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวแบรนด์ดีนะครับนี่ในส่วนของพวกสภาพด้านหน้าอะไรต่างๆสีนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมไม่มีร่องรอยในส่วนของหินดีดหรืออะไรเลยด้วยซ้ำนะครับสภาพมาค่อนข้างดีไฟหน้าใสๆอยู่นะครับผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย และที่สำคัญตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าถึงแม้จะเป็นรถบ้านก็จริงนี่ลงมาให้แล้วเรียบร้อยครับล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กแต่งขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับผมดูได้เลยว่ามันก็ตัดกับสีขาวตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วสภาพล้อแม็กก็คือมีกันเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็ชี้ให้ดูเลยนะครับอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ตัวนี้ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับนี่แล้วก็ดูได้เลยว่าสภาพน้องเนี่ยทั้งคันเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมดูได้เลยว่าสีด้านข้างเป็นไงบ้างคิ้วที่ตรงประตูนี่ก็คือยังติดกันอยู่ดีๆเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกไปสภาพสวยนะครับภายในเป็นไงบ้างก็ดูได้เลย นี่นะครับ นี่ ให้ดูเลยว่าสภาพภายในค่อนข้างสวยเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยในส่วนของตำหนิภายในเลยค่อนข้างมาดีมากนะครับพวกเบาะที่เป็นเบาะหนังก็สภาพมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว V นะครับก็จะได้ในส่วนของลายไม้ที่ข้างประตูกับตรงคอนโซลไปด้วยนะครับนี่จะมีตรงนี้นะครับลายไม้ตรงขอบประตู แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปได้อะไรอีกเดี๋ยวให้ดูหน่อยครับในส่วนด้านท้าย นี่ครับแล้วเห็นได้เลยว่านี่ตัวท็อปนะครับเขาจะแบ่งเบาะนะครับแยกโซนมาแล้วสองฝั่งนะครับได้ในส่วนของความ privacy นะครับความส่วนตัวมากขึ้นไปอีกค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมแล้วก็สภาพเบาะหนังค่อนข้างดูดีเลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูเลยดีกว่า ว่าสำหรับตัวผมนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับนั่งรถเจ็ดที่นั่งคันนี้เป็นไงบ้างนะครับผมในส่วนตอนที่สองก็นี่เลย ดูได้เลยว่าผมนั่งเนี่ยไปแล้วก็ โอ้นั่งสบายนะครับรถมีความสูงค่อนข้างมาก แล้วก็ดูได้เลยว่าขึ้นค่อนข้างง่ายสำหรับใครนะครับที่ที่บ้านนะครับมีผู้สูงอายุหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขาขึ้นลงรถลำบากตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะนั่งโอเคเลยแล้วขึ้นลงง่ายด้วยแล้วก็ดูได้เลยว่า headroom ยังเหลือค่อนข้างเยอะแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับนี่ที่พักแขน เบาะหนังนะครับ feel การนั่งอะไรต่างๆก็ถือว่านั่งได้ค่อนข้างดีเหมือนนั่งโซฟาเลยนั่งข้างสบายครับแล้วก็มีจอมาให้ด้วยนะครับตัวนี้มีจอมาให้ด้วยนะครับนี่นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ถือว่า entertain ได้นะครับถ้าบ้านใครมีเด็กๆนะครับก็สามารถพาดูหนังกันได้นะครับในระหว่างขับรถอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเจ็ดที่นั่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเบาะที่นั่งตอนที่สามเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับผมที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนั่งได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอขยับเบาะนิดนึงนะครับอ่ะนี่เวลานั่งก็จะนี่เลยจะเห็นได้ว่า ต้องมีการจัดเตรียมเล็กน้อยๆนะครับแต่ก็นี่เวลานั่งถ้าด้านหน้านะครับต้องขยับเบาะไปนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ด้านหลังนั่งได้สบายขึ้นแต่ถ้านั่งในส่วนที่ผมนั่งตะกี้นี้นะครับมีการถอยเบาะเข้ามานี่ ก็ไม่โกหกกันนะครับว่าคนที่สูงร้อยแปดสิบเนี่ยนั่งอึดอัดนะครับผมก็ดูได้เลยว่านั่งได้ค่อนข้างอึดอัดนั่งรถเมล์แถวหลังเลยครับก็คือว่านั่งได้แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับก็คือนั่งในระยะทางที่ใกล้ได้นะครับไปกันเยอะๆแต่ว่าถ้านั่งไกลๆบอกเลยว่าอึดอัดแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ไปดูในส่วนของโซนเก็บของด้านหลังกันหน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง โอเคครับมาต่อในส่วนชมด้านหลังเลยอย่างแรกที่คันนี้ให้มาก็คือนี่สปอยเลอร์ ducktail นะครับก็ดูค่อนข้างที่จะสวยดีเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับไม่ได้ดูเป็นรถตู้ไปจ๋าเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเพิ่มมิติให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับได้ส่วนของกล้องมองหลังมาด้วย นี่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดแล้วก็สเกิร์ตนะครับลืมแจ้งเลยว่าสเกิร์ตคันนี้มารอบคันเลยค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องแจ้งกันหน่อยนะครับว่าเป็นรถที่ติดแก๊สมาก็สำหรับใครนะครับที่กังวลว่าเอ้ยตัวรถติดแก๊สมีปัญหาอะไรหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับรถคันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับไม่เครื่องเนี่ยนิ่งดีไม่มีปัญหาแน่นอนลองดูได้ครับด้านล่างนี่จะเป็นถังโดนัทนะครับ นี่สภาพก็ดีๆเดิมๆเลย อ่ะแล้วก็มาให้ดูในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังกันหน่อยว่าเป็นไงบ้างนะครับกับรถเจ็ดที่นั่งก็เปิดขึ้นมาแล้วก็จะไม่โกหกนะครับว่ามันไม่เยอะเลยนะครับตรงนี้ก็คือดูได้เลยว่ามีพื้นที่ใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับก็แต่สามารถก็วางพวกในส่วนของพวกกระเป๋าสัมภาระนะครับกระเป๋าที่ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าวางซ้อนๆกันได้นะครับแต่ถ้ามันไม่พอเราไม่ได้มีคนนั่งหลังคันนี้สามารถพับเบาะได้อยู่แล้วนะครับผมวิธีการพับเบาะเขาจะมีแจ้งอยู่ตรงนี้ครับนี่ เวลานั้นพับอะไรยังไงบ้างนะครับก็นี่เลย อ่ะ ตัวนี้ครับก็จะเป็นการเก็บเบาะของตัว Toyota Innova นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่เป็นคุณผู้หญิงผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำด้วยตัวคนเดียวนะครับก็ให้เรียกคนมาช่วยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างลำบากเลยนะครับแต่ก็แจ้งกันตามตรงนะครับแต่ว่าตัวนี้เก็บแล้วก็จะดูเรียบร้อยดีเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมก็สามารถเก็บสัมภาระแล้วก็ขนของขนคนไปด้วยกันได้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็ตัวนี้ในส่วนของออปชั่นภายในเลขไมล์เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ อ่ะสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรถถือว่าสตาร์ทได้โอเคเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับผมกับรถปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์ประมาณนี้ผมถือว่าก็ค่อนข้างไปทางเยอะแต่ว่ารถนะครับดูเลยว่าสภาพภายในสภาพรอบคันสวยมากนะครับสภาพคือไม่โกหกเลยนี่คือเลขไมล์แท้ๆนะครับเต็นท์เราเนี่ยไม่มีกรอบไมล์กับไมล์แน่นอนนะครับตรงนี้เรากล้ารับประกันได้เลยนะครับแล้วก็ออปชั่นมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะครับตัวนี้ครับก็มีในในส่วนของจอเป็น ซี ดี วิทยุมีสามนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมนี่ แล้วก็ในส่วนตัวนี้มีช่องใส่ ซี ดี มาด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรต่างๆก็อย่างนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับผมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยในส่วนของ แอร์ เนี่ยเป็นแบบออโต้ด้วยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับกับรถปี สองพันสิบเอ็ด ให้ แอร์ ออโต้มาด้วยนะครับตัวนี้เราก็สามารถเพิ่มอุณหภูมิได้นะครับเปิดออโต้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็ตัวนี้ช่องด้านล่างก็จะมีช่อง power outlet นะครับผมมาให้สองช่องนี่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเนี่ย parking sensor อันนี้ตัวแก๊สนะครับผมเวลานั้นใช้งานก็กดปุ่มนี้ได้เลยนี่ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดในระดับหนึ่งเลยนะครับผมในเรื่องของน้ำมันใครสู้ราคาน้ำมันไม่ไหวคันนี้นะครับบอกเลยว่านี่มีแก๊สมาให้แล้วนะครับผมใช้งานกันได้ปกติเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าถ้าเรา maintenance กันเรื่อยๆนะครับในส่วนของแก๊สเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับก็อยู่ที่เราดูแลต่อนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นี่เกียร์นะครับเป็นแบบออโต้นะครับเป็นขั้นบันไดนะครับผม ดี สาม สอง แอล นะครับผมตัวนี้ก็หัวเกียร์ก็ดูได้เลยว่าสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเป็นลายไม้แล้วก็นี่นี่นะครับเข้าเกียร์ค่อนข้างง่ายนะผมดูได้เลยนี่ ขึ้นทางชันไม่มีปัญหานะครับสองเร่งแซงอะไรต่างๆถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับไม่มีหลงเกียร์แน่นอนแล้วก็ตัวนี้ในส่วนของนี่นะครับที่พักแขนมาด้วยเป็นช่องเก็บของด้านในนะครับผมก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งแล้วก็มีช่องเก็บของเนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ ค่อนข้างจะโอเคเลยครับแล้วก็ช่องใส่กระน้ำสองช่องช่องวางมือถือหรือเหรียญอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ตัวนี้นี่ดูได้เลยว่าพวกลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ยมีช่องใส่ในส่วนของนี่นะครับแว่นตาแล้วก็นี่ไฟกดนะครับสองฝั่งถือว่าโอเคเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของที่บังแดดแล้วก็มีที่แต่งหน้ามาแต่ส่วนฝั่งคนขับเนี่ยก็คือไม่ได้มีให้มานะครับเหมือนเขารู้ว่าคนขับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแล้วก็ในส่วนด้านหลังนี้ก็คือนี่จะมีไฟเก๋งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมนี่ ออฟนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของแอร์หลังนั่นเองเวลาเปิดก็นี่ ตัวแอร์ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะทำงานนะครับผมนี่ แล้วก็ในส่วนตรงนู้นก็จะมีแอร์ด้วยนะครับที่มันเบาๆอยู่คือจะเป็นแอร์หลังผู้นั่งโดยสารตอนที่สามนะครับได้มีอากาศไหลเวียนที่ดีนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็อย่างผมบอกไปตัวนี้เป็นจอนะครับผมก็สำหรับตัวนี้ออปชั่นมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเนี่ยไฟหน้าก็เป็นออโต้แล้วด้วยที่ปัดน้ำฝนนะครับก็มีในส่วนของการหน่วงเวลาแล้วก็มีปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างครบครันแล้วแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องสภาพเป็นไงนะครับจะดีๆเดิมๆหรือเปล่าตามผมมาดูเลยครับโอเคครับมาดูในส่วนห้องเครื่องกันหน่อยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับผม วี วี ที ไอ นะครับผมก็มีในส่วนของระบบวาล์วแปรผันช่วยในเรื่องของรอบนะครับเรื่องของการเปลี่ยน ตัวจังหวะอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็เนี่ยดูได้เลยว่าสภาพมาค่อนข้างสวยคานสวยๆเดิมๆนะครับผมดูได้เลยนะครับดูกลมๆนะครับ marking ตรงนี้ยังอยู่โอเคนะครับผมนี่เป็นเลขนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าโอเคเลยไม่มีชนมาไม่มีการเคาะมานะครับผมเพราะตัวนี้มันทำใหม่ไม่ได้แล้วก็ติ๊กเกอร์นี่ก็คืออยู่เดิมๆนะครับผมดูเลยว่าฝาโปรงก็ติ๊กเกอร์เดิมๆฝาเดิมนะครับโตโยต้านะครับผมดูได้เลยตัวนี้นะครับนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็ตรงนี้ถ้ามีติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ด้วยนะครับดูได้เลยว่าทุกอย่างมันสภาพโอเคสวยๆเดิมๆมีในเรื่องของระบบแก๊สนะครับที่เพิ่มเติมมาแต่ตรงนี้ดูได้เลยว่ารถเนี่ยเดินเบาค่อนข้างนิ่งนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมจะเติมแก๊สก็ได้นะครับจะขับแก๊สไปหรือจะวิ่งน้ำมันล้วนก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนตัดสินใจนะครับผมแต่บอกเลยว่าคันนี้ในเรื่องของการติดแก๊สไปประหยัดแน่นอนถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครที่สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวก็มาเดี๋ยวเรามาสรุปเจ้าคันนี้ให้ฟังกันอีกรอบนะครับก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Innova สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด ที่มาในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าจองจัดจบภายในเดือนนี้ นะครับเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจะได้ส่วนของส่วนลดไปเลย หกหมื่น บาทนะครับจะเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับหรือจะเป็น ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับสามารถแคปคลิปนี้ส่งให้แอดมินเราได้เลยบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับโปรจองจะจบเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทลดอีก หกหมื่น ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคครับสำหรับเจ้าคันนี้ใครที่มีคำถามอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์พูดคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับตรงไหนที่ผมพลาดไปก็พิมพ์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Toyota Innova คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ